สวัสดีนะฮะทุกท่านสวัสดีตอนนี้ผมก็ ทำงานอยู่เลยต้องมาโรงพยาบาลด่วนเลยบู้กับเอ้ย ปุ้ยกับตันตัน ท้องเสียอาหารเป็นพิษนะฮะตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็น อาการไม่ดีขึ้นเลยต้องพามาหาหมอนะครับวันนี้ ตอนนี้ผมจอดรถให้เขาลงไปตรงนั้นแล้วเดี๋ยวผมมารถมาเก็บแล้วก็จะ เดินเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับ ทั้งอาเจียนทั้ง ท้องเสีย นะฮะ ครบเซตเลย เป็นกันสองคน กินอาหารอะไรไม่รู้สองคนเขาแม่ลูก พี่บูไม่ได้กินนะฮะ เดี๋ยวไปเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ไหนอ่ะ นั่นแหละ
ต่อช่องหนึ่งค่ะ สมจิตค่ะ
สรุปมีไข้นะครับ ต้องรอตรวจโควิดอีก แย่จมูกไปยังเมื่อกี้นี้ ยาก็กินแล้วแย่จมูกไปแล้วนะครับ อ๋อ แล้วปวดท้องอยู่ไหมตอนนี้ แม่อยู่ข้างในโน่นบู อยู่ข้างในโน่นนะครับ ทีเดียวสองคนเลยโอ้เอาจัดไป เป็นไง ตอนนี้ สรุปได้แอดมิดนะครับ ได้นอนโรงพยาบาล หมอให้นอนโรงพยาบาลดูอาการเข้าน้ำเกลือก่อนเพราะว่าถ่ายเยอะ ถ่ายบ่อย ปุ้ยนี่ยังไม่รู้นะครับปุ้ยเดินไปเดินมานะครับเดี๋ยวไว้ไว้เจอปุ้ยเดี๋ยวจะถามอีกทีว่าปุ้ยจะเป็นยังไงเนาะเพราะปุ้ยเขาไปของเขาเองนะครับผมมากับกัปตันนะ โควิดไม่ได้เป็นนะตรวจโควิดนี่ไม่ได้เป็นนะครับ ไม่ต้องร้อง นอนเล่นเฉยๆเดี๋ยวก็ได้กลับละ น้ำเกลือสองกระปุกนะต้องใส่ให้หมด ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าปุ้ยเขาอยู่ตรงไหนนะฮะ หมูอ้วนงานเข้าหมูอ้วน หมูอ้วนงานเข้า ลองทำไมพ่ออยู่นี่นี่พ่ออยู่ข้างหลังนี่ <coughs> ปึ๊บ เกลือสองกระปุก เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน อืม ตรวจไข้ก่อนตรวจไข้ก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เปลี่ยนชุด เห็นป่ะ <laughs> ชุดโรงพยาบาลเนาะ โอเคเปลี่ยนชุดแล้ว หิวข้าวไหม ยังไม่หิว นอนเล่นก่อนไหม แล้วเดี๋ยวแม่มาแม่ตรวจอยู่ไม่รู้ว่าแม่เป็นไง เดี๋ยวพ่อโทรถามแม่ก่อนนะอ่ะนอนก่อนก็ได้
ปิด
มาแล้ว เป็นไงคุณ เข้าน้ำเกลือมาเหมือนกัน แล้วไม่ได้นอน อ๋อ
หมดก็ออกมาได้
เหรอ
การนอนอยู่ตรงนี้คนเดียว
พี่บู ไปหาช้อนกินข้าว
ไม่รู้ซื้อซาลาเปามา
ซื้อซาลาเปานี่เขาเอาข้าวมาแล้วให้กินข้าวก่อน เดี๋ยวน้ำ กัปตันต้องใส่น้ำเกลือสองกระปุก
เราค่อยกลับบ้าน
ก็เบิกมาสอง พรุ่งนี้ให้นอน
นอนหนึ่งคืน
อืม ทีนี้ทำไงดี
ก็ต้อง
เดี๋ยว
ให้แม่เฝ้าเพราะมันติดบ้าน
ก็จะกลับไปเอา เสื้อผ้ามาให้เจ้าไว้เปลี่ยน หรือว่าไม่ต้องผ้าห่มผ้าห่มที่นอน
นอนอย่า
ค่อยว่ากัน
เรื่องเลยไหมไหม เอาแต่ผ้าห่มมาก็ได้
เอามาทำไมเนี่ยทิ้ง
ทิ้งไว้ไหน
เก็บไปทิ้งขยะข้างนอก
ที่ไม่สบายเราไม่
เป็นไง หาเก้าอี้ไหมเก้าอี้ที่ว่างๆนั่ง ข้างหลังนนไปพี่บุ๊เอาเก้าอี้ให้แม่หน่อยแม่นั่งก่อนเถอะ เอาเก้าอี้ให้แม่ก่อน มาซาลาเปา พ่อหิวมากเลย กินกินข้าวยังคุณอ่ะ
ยัง
หนูก็ยัง
อ่ะอ่ะงั้นกินก่อน
กินด้วยกันนี่ไงคนนี้ไง
เออเออกิน ไปไปเอาเก้าอี้ข้างหลังนนข้างหลังนน
อยู่ตรงนี้ เอามาอีกสองอันเลย
หมดแรงเลยเป็นไง ตอนแรกว่าจะไม่นอนแหละคิด แต่ว่าบอกว่าถ่ายเยอะมาก หมอเลยว่า อยากให้นอนดูอาการ
ก็ยังปวด ก็ยังปวดอยู่ แล้วก็ เขาบอกว่าให้ถ่ายให้ขับออกให้ขับของเสีย
อ่ะอ่ะบอกหน่อยว่ากินอะไร พากันกินอะไร
ไม่รู้ล่าสุดคือกินน้ำจิ้มลูกชิ้น
ลูกชิ้น
อ่า
สดน้ำจิ้ม
ซดน้ำจิ้ม
โอ้โห
ใช่
แต่เบาหวาน
สดน้ำจิ้ม แต่ว่าเราก็ยังไม่ชัวร์
มันเป็นแบบว่าท้องว่างไง
อ่า
เราท้องว่างแล้วเราไปซด
อ่า
เออ
อร่อยขนาดทั้งแม่ทั้งลูกเลย พี่บูเราไม่ได้กินนะ
สาย
ไม่ได้กินอืม
อืมนี่แหละข้อดีของการตื่นสาย
อืม ดีมาก คือผมไม่รู้ผมไปทำงานนะครับ
ตอนนอนนี่กับพ่อ
นี่พี่บูนอนตรงนี้ไหมตอนนั้นอะ
อีกห้องหนึ่ง
ตรงนี้อ่ะ
อยู่ตรงนี้ห้องนี้แหละ
ห้องนี้แหละ ห้องนี้แหละ ตรงนั้นอะ
อืม
เตียงนั้นหรือเปล่า เตียงนี้เลยเปล่า เตียงโน้นเนาะ
เห็นนู้นเพราะตาเขา
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
อยู่
แต่ว่าเตียงกลางนี่แหละ
เป็นไรแล้วแหละ มานอนแล้ว แม่ก็นึกว่าแม่จะได้นอน ที่ไหนได้แม่ไม่ได้นอนไม่เป็นไรหรอก อืม พักผ่อนกันก่อนทั้งนั้น ถือว่ามานอน มานอนปิกนิก แล้วคุณเป็นไง อาการเหมือนจะไม่ไหว
มันยังเจ็บท้องมันอยากถ่ายแต่มันไม่ออกตอนเนี้ยมันได้ยาไปแล้วแล้วทีนี้ ออกยากทีนี้แต่ว่ามันเจ็บอยู่
อืม อืม
หนูก็เป็นแบบนั้นแหละ
แล้วได้ตรวจเลือดตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยใช่ไหม อืม
ค่าน้ำเกลือต่ำก็เลยใส่น้ำเกลือใส่อันนั้น
อืม จัดน้ำเกลือไปแล้วก็ปุกหนึ่งเหรอ
อ่า
ว่าอายุทำไมนานจัง
อืม ก็เห็นแม่นอน เอ เอฟ เค อยู่
นอนอืดขึ้นอืดเลย
ท้องป่องแล้ว
<laughs> นึกเข้ามาเห็นเขาเข็นไปห้องคลอด <laughs> นึกว่าแม่จะคลอด <laughs>
บุรุษพยาบาลบอก
นึก เข็นไปห้องคลอด
บุรุษพยาบาลบอกหาเส้นไม่เจอต้องไปออกกำลังกายแล้วนะไปเกี่ยวข้าวได้แล้วนะ ไม่ได้เกี่ยวแล้วเดี๋ยวนี้เขาเขาเกี่ยวรถกันแล้วอ่ะโอ้เจ้าคือไป
อืมใช่สบายเกิน มันเลยอ้วนนะเห็นไหมนะ
แม่อืดแล้ว
อ่ะโอเค งั้นไม่มีอะไรแล้วล่ะ คนนี้อาการดีขึ้นแล้วนอย ได้นอนโรงพยาบาลครั้งแรก เป็นไงลูก รู้สึกไง
รู้สึกดี
อยากไม่อยากนอน
อยากนอนกับแม่
<laughs> ก็เมียนอนอย่างนี้แหละ โอเคโอเคแค่นี้แหละรบกวนคนอื่นเขา เอาละ สวัสดีนะฮะ สวัสดีครับ
แล้ว